ไกอาร์เพื่อสุขภาพ
เวลาเรารักษาโรคเนี่ยปัจจุบันเรารักษาปลายเหตุทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
โรคทุกชนิดที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอยู่ที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตการกินการอยู่การดื่มของคุณ
อือฮึอือฮึ ค่ะ
เอาแค่บางคนเนี่ยวันหนึ่งไม่เคยดื่มน้ำสะอาดเลยดื่มแต่เครื่องดื่ม
มีความเข้าใจผิดพวกน้ำพวกนั้นไม่ถือเป็นน้ำ
ไม่ใช่เราเรียกเครื่องดื่ม
หนูเข้าใจตลอดว่าน้ำชาน้ำขิงน้ำแบบกาแฟอะไรเงี้ยหนูเข้าใจว่าน้ำเขาบอกไม่นับ
เป็นเครื่องดื่ม
มันคือความไม่เข้าใจอ่ะ
คือเครื่องดื่มก็คือเครื่องดื่มเลยนะในความเป็นพระถ้าในพระธรรมวินัยเขาเรียกตระกูลปานะเลยคือเครื่องดื่มน้ำคือน้ำเลยแยกออกแต่ที่จริงร่างกายของเราต้องการ
อ๋อ เพราะอะไรอะคะ น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
น้ำดื่มโดยที่ไม่เจือปน
ใช่
กาแฟ น้ำชาเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเป็น
อาหาร
อาหารที่ร่างกายต้องไปผ่านกระบวนการไม่สามารถดูดซึมได้ทันทีเหมือนน้ำมันมีทฤษฎีบางทฤษฎีด้วยนะคะที่หนูอ่านมาบอกว่าคนเรากินน้ำวันละลิตรครึ่งก็พอเพราะว่าที่เหลือเราสามารถมีน้ำจากส่วนอื่นๆของอาหารได้
ใช่ ใช่มันไม่บริสุทธิ์ อันนั้นเราไม่ปฏิเสธแต่ต้องถามว่าน้ำนั้นมันมีประโยชน์ต่อร่างกายที่คุณต้องการหรือเปล่า
อ๋ออันนี้เรานับน้ำที่มีประโยชน์โดยตรงกับร่างกาย
ใช่ที่ร่างกายของคุณต้องการหรือเปล่ามันต้องแยกออกไอ้คำว่าร่างกายต้องการกับไอ้คุณต้องการนะมันไม่ใช่อันเดียวกัน
อ๋อค่ะ อ่ะถูกถูก
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเอาเฉพาะในสิ่งที่ว่าก็ฉันต้องการ
อ่ะถูกค่ะ
ไม่ได้บอกว่าร่างกายต้องการ
เพราะจริงๆมันเกิดจากความอยากของเรานี่แหละ
ถ้าเราไปเข้าใจมูลธาตุมาแล้วเนี่ยการรักษาโรคที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอันที่ก่อให้เกิดโรคแต่ว่าทุกคนไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม
ยากค่ะหนูพูดเลยหนูยาก
แล้วก็จะไปหายานะรักษาโรค
จริงอันนั้นง่ายค่ะความง่ายความยากมันต่างจากสมัยอดีตความง่ายเนี่ยยากในอดีตคือการจัดหามันยากแต่ว่าความยากในปัจจุบันคือการปรับพฤติกรรมมันยากการจัดหามันง่าย มันก็เลยปรับยากนิดนึง
คนรุ่นใหม่ก็บอกว่ากลัวอดอยากว่ามันมีแต่โรคเกินอาหารมันจะอดอยากอะไรมันมากเกินไปต่างหาก
ไกอาร์เพื่อสุขภาพ